สวัสดีค่ะ มันไม่เรียนวายใช่ไหมเมื่อกี้ อันนี้ก็ถ่าย YouTube หรือถ่ายอะไรวะ ได้ยินใช่ไหม กระซิบ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับยุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยุ้ยจะพาชม สอง คันเลยนะคะ ในรุ่น XLS ของเรานะคะ ต้องบอกว่าหล่อมากๆเลยนะ ราคาจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่ถึงแสนนะ แต่ว่าออปชันของตัวรถเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าชุดแต่งของมีให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับวันนี้นะคะที่จะพามาชมนะคะ เป็นในรุ่น XLS ทั้ง สอง คันนะคะ แล้วก็ใส่ในชุดแต่งในรุ่น Y ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวยุพาชมคันด้านขวาก่อนนะ เป็นในคันสีเทานะคะสำหรับในคันนี้นะคะ ต้องบอกคันนี้จะไม่ได้มีการยกนะคะ ลูกค้าแต่ว่าใส่ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วให้ลูกค้านะคะ ส่วนชุดแต่งนะคะที่แต่งให้ลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นชุด Y เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระจังด้านหน้าที่มีใส่แบบว่าฟอนต์แบบของตัว Raptor นั่นเองนะคะ เป็นฟอนต์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ สาม จุดให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ชุดด้านล่างชายกันชนด้านล่างก็เป็นในรุ่น Y ของเรานั่นเองทำสีดำทั้งชิ้นเลยนะคะ ลูกค้าต้องบอกว่างานดีมากๆเลยนะคะ การเข้ารูปนะคะ การเก็บชิ้นงานของเรานะคะ ถือว่าเกรดแบบว่าดีมากๆเลย แล้วก็ใส่เป็นตัวครอบนะคะ ตัวครอบไฟหน้าแบบนี้เป็นสีดำด้านไปเลยให้ลูกค้าทั้งชิ้นนะคะ ต้องบอกว่าในชุด Y ของเราก็คือจะมีคิ้วล้อนะคะ มีคิ้วล้อมาเข้าชุดกันอยู่แล้วนะคะ ในรุ่นสีเทาประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ส่วนด้านคันสีดำของเรา อันนี้จะเป็นแบบยกนะคะ เปลี่ยนแม็กทั้งคู่นะคะ ลูกค้า มีการเปลี่ยนแม็กทั้งคู่เลยนะ ลูกค้าสังเกตนะว่าความสูงระดับความสูงนะ คันนี้จะสูงกว่านิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามีการยกยกรองก้อน สอง นิ้วนะคะ ลูกค้านะคะ ส่วนแม็กและยางนะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วเนี่ยเดี๋ยวเราพาชมแม็กและยางเนาะ อันนี้เป็นยางตัวเดียวกันนะคะ เป็นยาง เอ ที ดอกไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นยาง เอ ที นะคะ แม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่ได้ยกเนาะ พอไม่ได้ยกปุ๊บล้อ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้าเลย พอไม่ได้ยกนะ ดอกยางต้องบอกว่าดอกยางของเขาเนี่ยมันไม่ มันไม่หนามาก ไม่สูงมากนะ เน้นว่าทางเรียบก็ได้นะคะ ใช้เสียงไม่ดังมากนะคะ แล้วก็แม็กลูกค้ามีการเลือกนะคะ เป็นตัว Y แบบนี้นะคะ เป็นของแวมไพร์นะคะ ต้องบอกว่าสวยนะคะ อันนี้ออกแบบใหม่ด้วยนะคะ ต้องบอกแม็กอะมันมีแบบให้ลูกค้าเลือกหลายแบบเลยนะคะ อาจจะคล้ายๆกันบ้างนะคะ สีดำเงา สีดำด้าน หรือสีต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าต้องดูจากตามออฟเซ็ตว่าลูกค้าชอบล้อล้นมากแค่ไหนนะคะอ่าสเปคแบบไหนได้หมดเลยนะ คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ลูกค้า ส่วนคันสีดำค่ะ ส่วนสีดำคันนี้สีดำได้มีการยกนะคะ อันนี้มีการยกรองก้อนสองนิ้วสังเกตเลยนะ ระดับนะคะจะมีช่องว่างเพิ่มมากขึ้นนะคะใส่เป็นยาง เอ ที เช่นเดียวกันนะคะส่วนแม็กก็จะเป็นอีกลายหนึ่งเลยนะคะแม็กคล้ายๆกันนะคะลูกค้าคล้ายๆกันเนาะตัวนี้ offset ลบประมาณ ยี่สิบสี่ นะคะลบ ยี่สิบสี่ นะแต่สังเกตเลยว่าล้อมันจะล้นออกจากตัวคิ้วล้อในชุด Y ของเรานะคะอาจมีการล้นออกมาเพิ่มเติมออกมานิดหน่อยนะคะไม่เยอะมากพอล้อ offset ยิ่งลบเยอะเนี่ยล้อมันก็ยิ่งล้นออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะอันนี้มีการยกรองก้อนให้ลูกค้าด้วยนะคะมีการจัดทรงให้ลูกค้าหมดนะ ถ้าลูกค้าชอบประมาณแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยอันนี้ก็เป็นในชุด Y เช่นเดียวกันนะคะในชุด Y นะคะก็คือใส่เป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้พร้อมด้วยตัวฟอนต์ Ford แบบนี้นะคะมีให้ลูกค้าด้วยอ่าแล้วก็มีไฟสามจุดแบบนี้นะคะสีส้มต้องบอกว่าไฟอ่ะพวกไฟ แอล อี ดี พวกนี้สีส้มสีขาวเราทำให้ลูกค้าได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวยุพาชมด้านในกันบ้างอันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกเนาะ คันนี้จะเน้นแบบว่าสไตล์เรียบๆไปเลยเรียบๆไปแล้วก็มีคำติดคำว่า Ranger ด้านท้าย แค่นี้ประมาณนี้ อ่าส่วนทางด้านด้านขวาของเรานะคะก็จะใส่เป็นแบบว่าลายแบบลายเสือ panther แบบนี้เลยนะคะในรถสีเทานะคะส่วนมากสองสีนี้ลูกค้าจะค่อนข้างชอบเลยอ่ะเพราะว่าก็ยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยชอบเป็นสีดำหรือสีเทาดีนะคะเพราะฉะนั้นมีให้ลูกค้าเปรียบเทียบทั้งสองรุ่นเลยนะคะเดี๋ยวพี่พาชมด้านท้ายกันบ้างนะคะแต่ว่าพิเศษคันสีดำของเราเนี่ยก็คือพอใส่ชุด Y ปุ๊บเนี่ยมีการแต่งเพิ่มก็คือเอ่อ ราวหลังคากับ sport bar นะ เป็นเป็นในรุ่นของตัว Wildtrak นะที่ลูกค้าเห็นอันนี้เป็นของแท้นะถอดมาจากที่ลูกค้าทำ turn แล้วก็มีการทำใส่คันนี้นะคะเป็นของแท้จากโรงงานนะคะลูกค้าอ่า ส่วนไฟท้ายค่ะไฟท้ายมีการ เปลี่ยนไฟท้ายทั้งสองคันเลยนะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เนาะเดี๋ยวยุ้ยไปเปิดไฟคันนู้นให้ลูกค้าดู เปลี่ยนไฟท้ายทั้งสองคันเลยนะ พอเปลี่ยนแล้วว่ารถมันดูสวยนะคะลูกค้า เปลี่ยนไฟท้ายทั้งสองคันเลยนะคะ นี่ สังเกตเลยพอเราเปลี่ยนไฟท้ายแล้วรถมันดูสวยมากนะคะชุดเดิมเราทำคืนให้ลูกค้านะคะตัวไฟท้ายของเรานะไม่ได้มีการเปลี่ยนกันชนทั้งคู่เลยนะคะคันสีเทาดำคันสีดำไม่ได้เปลี่ยนกันชนนะสังเกตว่าลูกค้าชอบแบบไหนชอบเป็น roll bar เหล็กใช้งานหนักนะคะก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันค่อนข้างทนทนรอยขีดข่วนแล้วก็สามารถ turn ของวางของได้นะคะอันนี้คือใช้งานจริงๆใช้งานจริงๆทนทานแข็งแรงทนทานมากเลยเจาะกับตัวตัวกระบะเราไปเลยยึดลงไปเลยเนาะส่วนทางด้านขวาของเรานะคะอันนี้คือใส่สวยงามด้วยใส่เพื่อความสวยงามแล้วก็ต้องบอกว่าตัว sport bar ตัวนี้มันอาจจะวาง turn ของแข็งๆชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เยอะแต่ว่ามันจะมีพวกตัวราวพวกเนี้ยที่สามารถใช้มัดใช้วางพาดอะไรพวกเนี้ยอ่าได้เพิ่มเติมอาจจะใช้งานไม่หนักมากแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่งเนาะอ่าแม็กไลเนอร์ใส่ให้เหมือนกันทั้งสองคันเลยนะคะต้องบอกว่าคือยุ้ยมีการใส่เปลี่ยนเบาะหนังให้ลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกัน ด้านท้ายสังเกตนะคะคันนู้นจะมีใส่ตัว ครอบกระบะท้ายเนาะใส่ตัวครอบกระบะท้ายมานะคะพร้อมด้วยคำว่า Ranger อักษรอะคริลิกของเราตัวนูนของเรานะคะที่เพิ่มเติมมาแล้วก็ กันชนไม่ได้เปลี่ยนนะกันชนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะส่วนคันนี้ก็มีการใส่คำว่าอะคริลิกคำว่า Ranger เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าไม่ได้ใส่ตัวครอบฝาท้ายด้านบนนะตัวนี้ก็คือปล่อยโล่งๆไปแล้วก็คือไม่ได้ใส่นะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่ลูกค้าเลือกนะคะชอบแบบไหนเราก็ทำให้แบบนั้นเนาะอ่าส่วนคันนี้ก็คือใส่เปลี่ยนเป็นเบาะหนังค่ะลูกค้าเบาะหนังเนี่ยเดินด้ายสีแดงนะคันนี้ทั้งสองคันเดินด้ายสีแดงทั้งสองคันเลย นะคะตอนนี้ก็คือมีการเปลี่ยนปรับให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าตัวนี้แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเบาะหนังของเราเนี่ยจะเป็นเกรด พี วี ซี เกรดโรงงานนะคะจะไม่ได้ทำเป็นพวกเบาะหนังแท้อะไรแบบนั้นนะคะลูกค้าต้องบอกว่าเพราะว่าพวกนี้ใช้งานค่อนข้างทนทานกว่านะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเอ้ยมีเด็กเล็กหรือว่าใช้งานแบบว่าค่อนข้างหนักหน่อยอะทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับในรุ่นนี้ก็คือจะหนังมาหุ้มหนังมาจนถึงตัวประตูเลยนะคะ แล้วหลังคาตัวนี้ทำเป็นสีดำทั้งชิ้นนะคะเป็นสีดำทั้งชิ้นเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นสเปคของโนตัว Wildtrak มันจะเป็น ดำแล้วก็ตัดสีบรอนซ์เงินนะคะด้านหลังแล้วก็ยุ้ยใส่ตัวคิ้วล้อให้นะคะมือจับก็คล้ายๆกันนะคะลูกค้าชอบแบบไหนก็ทักกันเข้ามาได้เลย ปกติในรุ่นนี้มันจะมีกล้องสำหรับถอยหลังอยู่แล้วนะคะฝังโลโก้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะคะลูกค้ามันจะไปโชว์ที่ตัวหน้าจอขนาดสิบนิ้วของเราอยู่แล้วนะคะเห็นชัดเจนนะคะเวลากลางคืนก็เห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่มันมาจากโรงงานเนี่ยมัน warranty ห้าปีหรือ ห้าปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลระยะใดถึงก่อนได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าชอบสูงๆสไตล์สูงๆก็แนะนำเป็นคันสีดำมียกรองก้อนหน่อยเนาะหรือว่าลูกค้าจะมีงบเพิ่มเข้ามาจะใส่เป็นปีกนกเพิ่มเติมก็ได้นะคะเรายินดีนะคะ อันนี้ถึงแม้จะใส่เป็นตัว sport bar ของในรุ่น Wildtrak ต้องสังเกตนะว่า Max Liner มันไม่ได้มาด้วยนะคะลูกค้า Max Liner ก็ยังเป็น Max Liner ที่เราใส่เพิ่มเติมไปให้นะมันจะไม่มีช่องต่อไฟแบบของในรุ่น Wildtrak นะคะแค่ใส่ตัว sport bar Wildtrak แค่นั้นเองนะคะถ้าเป็นในรุ่น Wildtrak แท้ของเราก็คือจะมีฝาท้ายช่วยผ่อนแรงเนาะ จะมีอันนี้จะเป็นไม้บรรทัด ปกติในรุ่นนี้จะเน้นว่าเผื่อใช้งานใช้งานที่ออกงานงานไม้งานเหล็กอะไรพวกนี้มีไม้บรรทัดให้วัดนะคะส่วนพวกช่องพวกนี้สำหรับใส่พวกตัวแคมป์ในการยึดเกาะอะค่ะลูกค้าอ่าไม่ต้องไปบีบกับตัวรถเราแบบนี้ให้รถมันเป็นรอยเนาะมีช่องสำหรับใส่ตัวนี้แล้วก็ยึดกับชิ้นงานตัวนี้ได้เลยแล้วเราก็มีไม้บรรทัดสำหรับในการวัดนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ก็จะเป็นของ Ford แท้นะ เดี๋ยวยุ้ยพาชมด้านนี้บ้าง ส่วนมากพอรถเป็นสีดำสีเทาอะลูกค้าเน้นเป็นแม็กสีดำนะคะ ลูกค้า แต่แม็กมันก็จะมีพวกตัดเงินขอบเงินขอบขีดแดงอะไรพวกนี้ก็มีให้ลูกค้าเลือกเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คันนี้ก็เป็นสีดำเดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆ ภายในของเราค่อนข้างกว้างขวางนะคะสำหรับในรุ่นสี่ประตูนะแอร์แบ็กมีให้ลูกค้าหกใบนะคะลูกค้าความปลอดภัยเรามีก็ยังคงแบบจัดเต็มให้ลูกค้าเลย ทั้งสองคันเตรียมส่งมอบทั้งสองคันเลยนะคะ แถวตอนหลังก็นั่งสบายนะคะสะดวกสบายค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ เพราะว่าตัว body ของเราก็ช่วงล่างเราทำขนาดมันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะทำให้ห้องโดยสารมันก็กว้างขึ้นด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าแล้วก็ต้องบอกว่าเดือนนี้พิเศษด้วยนะคะ มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับในรุ่นนี้นะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสามารถดาวน์เริ่มเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะคะ สามารถผ่อนดาวน์ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าลูกค้าสนใจเป็นในพวกชุดแต่งต่างๆ พวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรายินดีทำให้นะคะ อาจจะเป็นในรุ่นรุ่น Y หรือว่ารุ่น Raptor ก็ทำได้นะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทักทางใต้ inbox นะ หรือว่าสะดวกนะคะ มาชมรถได้ที่สาขาปทุมธานีก็ได้นะคะ หรือว่าติดต่อยุ้ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หก สี่ สี่ เก้า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ